ครับผมสวัสดีครับผมต่าย ไปเชื่อม Wi-Fi ขอเริ่มอีกครั้งนะครับตอนนี้นะครับ ผมต่ายนะครับ CEO ของแกรนด์วิววิลล่าเลยนะครับผม ก็วันนี้พามาชม เคียงโขงพูลวิลล่านะครับตั้งอยู่ที่บริเวณ พื้นที่อำเภอเชียงคานนะครับ จังหวัดเลยสอบถามว่าอยู่จุดไหนนะครับทางไปแก่งคุดคู้นะครับติดกับถนนเส้นเชียงคานปากชมเลยนะครับออกจากตัวเมืองถ้าคนเขตนี้ก็จะรู้จักก็คือบ้านสำล้อนะครับเข้ามาประมาณ2เสาไฟฟ้านะครับจะมาพบกับ บริเวณของเฟสที่2ของเรานะครับส่วนเฟสที่1ก็อยู่ติดกันนะครับตรงนี้ ครับ เฟสที่1เราก่อสร้างเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังทำการก่อสร้าง ในส่วนของเฟสที่2นะครับเป็นหลัง G1 แล้วก็ G2 นะครับผมเป็นพื้นที่ติดกันนะครับเราเว้นพื้นที่ด้านหน้านี้ไว้สำหรับ ทำคาเฟ่แล้วก็ในส่วนของบริการลูกค้าไว้ให้ลูกค้าจอดรถนะครับ ตรงนี้จะเป็นรหัส G7 นะครับผม และตรงนี้เดี๋ยวทางโครงการเราก็จะทำการเทคอนกรีตนะครับเราได้ทำการวางท่อระบายน้ำนะครับ หลักๆแล้วนะครับ หลัง G2 ตอนนี้ช่างกำลังปูกระเบื้องห้องน้ำแล้วก็ทำการฉาบคีบอยู่นะครับผม วันนี้นะครับผมก็ จะมาพูดถึงเรื่องของการ ซ่อมบำรุงรักษาบ้านในช่วงฤดูฝนนะครับวิธีสังเกตนะครับว่า บ้านเนี่ยช่วงฤดูฝนเนี่ย เราจะซ่อมบำรุงรักษายังไงนะครับ เดี๋ยวพามาชมตรงนี้เลย จะเสียงดังนิดนึงนะครับเพราะว่า ช่างทำการตัดกระเบื้องนะครับ จะสังเกตได้ว่าบ้านนะครับ ของเราเนี่ยเป็นสไตล์นอร์ดิกหรือหลังคาสั้นซึ่ง หลังคาแบบนี้ถ้าทำไม่ดีมันจะเกิดการรั่วซึมได้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้มีชายคาที่ยื่นออกมานะครับผม ตรงนี้นะครับเราใช้เทคนิคของการ เนี่ยครับ ใช้สังกะสีแผ่นเรียบรองอีกชั้นหนึ่งนะครับเวลา ฝนมันตกลงมาเนี่ยฝนตกลงมานะครับ บางทีหลังคามันสั้นมันอาจจะย้อนได้นะครับแต่ว่า ด้วยองศาของหลังคาเนี่ยเราออกแบบมาอยู่ประมาณ40องศานะครับสำหรับกระเบื้องแผ่นเรียบทำให้น้ำเนี่ยระบายได้เร็วนะครับ ตัวนี้แล้วก็ ถึงแม้จะไหลย้อนมันก็จะไปโดนที่แผ่นสังกะสีแผ่นเรียบออกมาก่อนนะครับผมสำหรับจุดนี้นะครับหน้าจั่วต่างๆนะครับแล้วก็ เรื่องของ หน้าต่างเรื่องของประตูอันนี้ก็ ต้องมีเทคนิคเหมือนกันครับก็เหมือนกับเมื่อวานครับตามคลิป เดิมเลยนะครับของเมื่อวานที่ผมได้ไลฟ์ไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของประตูหน้าต่างที่เป็นขอบอลูมิเนียมนะครับตรงนี้เราจะใช้วิธี drop พื้นเข้าช่วยนะครับผม แล้วก็วิธีสังเกตนะครับบ้านทรงนี้นะครับเดี๋ยวเข้ามาชมนะครับ ถ้าตัวฝ้าเพดานนะครับเนี่ยฮะ เราก็จะปล่อยให้ดูให้มันผ่านฝนไปก่อนนะครับตรงนี้เรายังไม่ได้ทาสีนะครับเราให้ช่างทำการ ฝ้าแบบนี้เขาเรียกว่าฝ้ายิปซัมฉาบเรียบนะครับผมตัวเนี้ยเราขึ้นโครง ไปตามแนวจันทันเลยนะครับเอียงตามแนวนี้ ทีนี้ เราก็สังเกตดูครับว่าตรงเนี้ยมันมีรอยน้ำไหมนะครับ ส่วนมากนะครับจุดรั่วซึมต่างๆมันจะอยู่ตรงบริเวณที่เป็น ครอบต่างๆนะครับตรงนี้ บ้าน G1 G2 เราเนี่ย จะเป็นลักษณะ โครงบ้าน คล้ายๆกับเฟส1นะครับเนี่ยสังเกตง่ายๆครับ ตัวครอบชนมุมต่างๆครอบสันต่างๆนะครับตัวนี้จะเป็นจุดเสี่ยงในการรั่วซึมนะครับแล้วก็ตัวที่มันยื่นนิดเดียวเนี่ยครับผนังไอตัวชายหลังคานะครับที่ยื่นนิดเดียวอะครับตัวนี้เป็นข้อเสียของบ้านสไตล์นอร์ดิกเลยนะครับถ้าเก็บงานไม่ดีนะครับ น้ำอาจซึมเข้าได้นะครับเพื่อนๆตัวนี้ โดนปิดด้วย ไม้เชิงชายตัวนี้นะครับเพื่อนๆต้องฉาบปูนขึ้นไปให้อยู่ในระดับที่มันพ้นนะครับพ้นกับ ที่จะปิดด้วยไม้เชิงชายตัวนั้นนะครับผมแล้วก็ตัวครอบต่างๆก็ต้องเก็บแล้วก็เทสงานให้ดีนะครับผมต้องเก็บงาน เนี่ยครับตัวครอบต่างๆที่ตำแหน่งต่างๆนะครับเนี่ยฮะ อย่างห้องน้ำอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมพามาชมห้องน้ำเนี่ยตัวครอบต่างๆ ที่มันอยู่บริเวณข้างบน ตัวชนครอบตะเข้รางตะเข้สันต่างๆนะครับตัวเนี้ยต้องระวังเลยนะครับ ตัวเนี้ยมันเป็นจุดเสี่ยงของจุดที่น้ำมันจะ รั่วซึมได้นะครับตัวนี้นะครับ เราก็ทำการเทสน้ำแล้วก็ ให้ฝนนะครับเป็นตัวเทสอีกทีนึงนะครับตัวนี้ ก็ จุดที่ควรระวังก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของ หน้าต่างนะครับแล้วก็ตัว ห้องน้ำอีกห้องนึงนะครับ ดูครับครอบต่างๆ เนี่ยครับ เราก็สังเกตดูครับว่า ตัวครอบต่างๆเนี่ยมันมีน้ำไหลรั่วซึมลงมาไหมนะครับตัวนี้ จุดสังเกตต่างๆนะครับตรงนี้ผมก็จะพูดถึงเรื่องของการตรวจรับบ้านกับช่างนะครับช่วงฤดูฝน สำหรับเพื่อนๆที่กำลังสร้างบ้านอยู่นะครับเนี่ยฮะ วิธีดู หรือบ้าน G2 นะครับเดี๋ยวผมพามาชมที่เขายังไม่ยิงแผ่นฝ้านะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ การขึ้นโครงของช่างฝ้าเพดานนะครับ ที่ยังไม่ได้ยิงแผ่นฝ้านะครับเดี๋ยวผมพามาชมครับ อันนี้นะครับ บ้านหลังนี้ ขึ้นโครงฝ้าเพดานไว้เฉยๆนะครับยังไม่ได้ยิงแผ่นฝ้า เนี่ยฮะ ตัวนี้ช่างขึ้นโครงไว้ นะครับ เราสังเกตได้นะครับตามครอบต่างๆถ้าจุดที่จะรั่วซึมก็จะอยู่ตาม ครอบสันต่างๆตะเข้รางต่างๆตัวนี้จะเห็นได้ชัดนะครับจุดไหนที่จะเกิดการรั่วซึมเนี่ยช่วงนี้ฝนเร่งมาเราจะรู้เลยครับว่าจุดไหนมันรั่วมันซึม แต่ก่อนหน้านี้เราก็ทำการเทสแล้วนะครับแต่อันนี้ก็ให้ฝนช่วยเทสอีกทีนึงนะครับผมยังไม่ให้ยิงค่านะครับเพราะว่าการทำบ้านสไตล์นอร์ดิกเนี่ยถ้าทำไม่ดีนะครับมีสิทธิ์ที่น้ำจะรั่วซึมลงได้นะครับผม แต่จากประสบการณ์ที่เราทำเฟสหนึ่งมาเนี่ยเรื่องของหลังคาเนี่ย เราไม่มีปัญหาเรื่องรั่วซึมนะครับเราใช้เทคนิคตัวนี้ครับนี่ครับ อันนี้เป็นคีย์เลยผมใช้สังกะสีแผ่นเรียบยิงเข้ามาประมาณเมตรหนึ่งนะครับนี่ฮะ สังกะสีแผ่นเรียบยิงเข้ามาประมาณเมตรหนึ่ง เพื่อรองเวลาฝนมันสาดเข้ามานะครับรองไม่ให้น้ำมันเข้ามาในตัวบ้านนะครับผม เสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวพาไปชมที่เฟสหนึ่งเลยแล้วกัน สำหรับบ้าน เนี่ยครับเราก็ต้องสังเกตด้วยนะครับว่าหลังคาเนี่ย ถ้าดูจากสภาพภายนอกเนี่ยหลังคาเนี่ยมันมีรอยแตกไหมจุดรั่วจุดซึมต่างๆมีไหมนะครับ เราสังเกตด้วยตาก่อนนะครับแต่ทีมงานของเราเนี่ยทำการเทสโดยใช้ สายยางฉีดน้ำนะครับแล้วก่อนช่วงหน้าฝนที่จะก่อนที่เราจะเทส ก่อนที่เราจะทำฝ้าเพดานปิดเนี่ยเราก็เทสน้ำแล้วนะครับ แล้วก็ใช้โดรนนะครับในการบินขึ้นดูแล้วก็โฟร์แมนนะครับปีนขึ้นดูอีกรอบนึงนะครับผม สำหรับ วันนี้นะครับผมก็ขอ ฝากไว้ด้วยนะครับ โครงการเคียงโขงพูลวิลล่าเฟส2นะครับ เฟสนี้นะครับบ้านพร้อมสระว่ายน้ำขนาด 7x3 นะครับสเกล 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับสามารถรับแขกได้ถึงประมาณ 8 ถึง 10 ท่านนะครับผมเป็นบ้านสำหรับการลงทุนนะครับบ้าน ปัจจุบันนะครับลูกค้าปล่อยเช่าอยู่ประมาณราคาตั้งอยู่ที่ 12,000 นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับวันนะครับถ้าเกิดวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะอีกราคาหนึ่งนะครับแต่ราคาเริ่มต้นที่ลูกค้าปล่อยนะครับที่ผม ดูในเพจของลูกค้านะครับก็จะอยู่ที่ 6,900 จนถึงประมาณ 12,000 นะครับผมเป็นราคาต่อวันนะครับส่วนอัตราการเข้าพักเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ แต่ละหลังนะครับอยู่ที่ประมาณ15วันถึง22วันต่อเดือนนะครับอันนี้เป็นอัตราที่เข้าพักนะครับอัตราการคืนทุนนะครับตัวนี้ ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าเหมือนกันว่าตรงนี้ลูกค้าต่อเติมไป มากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับเฟส1เนี่ยเราเปิดขายตั้งแต่ราคา 2.5 ไปจนถึงประมาณราคาที่ 3.5 ล้านนะครับพอมาเฟส2เนี่ยครับสเกลบ้านนะครับของเราได้ทำการปรับปรุงนะครับแล้วก็ทำเป็นสระ built-in นะครับมีสระเด็กสระผู้ใหญ่นะครับผมแล้วก็สระขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ เราก็นำ จุดที่ บกพร่องจากเฟสแรกเนี่ยเข้ามาปรับปรุงให้เฟส2ของเราเนี่ยดียิ่งขึ้นนะครับแต่เฟส2เนี่ยราคาเราเริ่มต้นที่ 3.99 นะครับผมซึ่งได้รับการตอบรับที่ดีมากนะครับสำหรับลูกค้านะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ เป็นนักลงทุนนะครับ เชียงคานเป็นเมืองหนึ่งที่น่าลงทุนนะครับอัตราการเข้าพักก็ยังดีอยู่นะครับผมก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับ ที่ต้องการ passive income เข้ามานะครับผ่อนต่อเดือน ก็จะเริ่มต้นที่ประมาณ หมื่นปลายๆถึง 20,000 กว่าบาทนะครับผมตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถมีรายรับเข้ามาได้ประมาณ เดือนละ 50,000 ถึง 7-8 หมื่นนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเพื่อนๆครับในการบริหารงานนะครับผมแต่ลูกค้ามีเข้ามาตลอดครับทำเลของเราอยู่ตรงข้ามกับบ้านสำล้อนะครับ ทางไปแก่งคุดคู้นะครับไม่ไกลจาก ตัว ถนนคนเดินนะครับเดินทางเพียงไม่เกิน5นาทีนะครับแก่งคุดคู้เดินทางไปก็ไม่เกิน5นาทีนะครับหรือแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังนะครับ คาเฟ่ ร้านกาแฟบ้านติดดินนะครับ ตรงนี้ก็เดินทางไปไม่เกิน 10 นาทีนะครับผม ตรงเข้าไปนี่ก็จะไปในส่วนของภูทอกนะครับภูทอกเนี่ยก็ใช้เวลาเดินทางอีกไม่เกิน 10 นาทีนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย รวมๆแล้วนะครับ เป็นทำเลที่ดีนะครับ เพื่อนๆที่สนใจ ลองเข้ามาชมพูดคุยกับเราได้นะครับผม อยากให้เราตกแต่งบ้าน อยากให้เราแบบพร้อม ให้เราบริหารให้นะครับ ในส่วนของเฟสที่ 2 เราพร้อมนะครับที่จะบริหารให้เพื่อนๆเลยนะครับ รอรับตังค์อย่างเดียวครับ เพื่อนๆ ตรงนี้เป็น passive income อย่างหนึ่งนะครับ ที่เพื่อนๆลงทุนแค่ 3 ถึง 4 ล้าน ตัวนี้ก็เราก็สามารถมี passive income มาได้แล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่บางทีอาจจะเบื่อในการบริหารหอพักนะครับ ต้องคุมหลายห้องหลายคน ตัวนี้เราบริหารงานให้ท่านเลยนะครับผม แล้วก็มาพูดคุยกับเราได้ครับ ตรงนี้ เรามีเงื่อนไข ที่เสนอให้เพื่อนๆนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมต่ายนะครับ ก็ขออนุญาตฝากไว้ด้วยนะครับ แพลตฟอร์มข้างล่างนะครับ www Grandviewvillaloei นะครับ สามารถพูดคุยกับเพื่อนๆเราได้นะครับผมเอ้ยขอโทษครับ สามารถพูดคุยกับ ทีมฝ่ายขายเราได้นะครับผมเรามี ฝ่ายขายสาวสวยที่คอยบริการเพื่อนๆอยู่นะครับผมสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตสวัสดีครับ ฝากด้วยครับ